ใครอยากย้อนวัยบ้างคะ ชายคนนี้บอกว่าเขาย้อนวัยได้ ห้า ปีค่ะ และนี่เป็นภาพของไบรอัน จอห์นสัน นักธุรกิจมหาเศรษฐีวัย สี่สิบหก ปี ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย Biohacking รวมถึงการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อย้อนวัยตัวเอง เขาเคยขายเลือดจากลูกชายวัย สิบเจ็ด ปี แล้วใช้เงินกว่าปีละ เจ็ดสิบ ล้านบาท กับเทคโนโลยีสุดล้ำที่เราเราไม่อาจจะเข้าถึง จึงขอข้ามไปดูว่าเขามีวิถีชีวิตยังไง และให้คำแนะนำอะไรไว้บ้างค่ะ เขากินอาหารสามมื้อ เน้นกินอาหารธรรมชาติที่ไม่ผ่านการปรุงแต่ง เช่นผัก ถั่ว ธัญพืช และเบอร์รี่ เพิ่มไขมันดีจากน้ำมันมะกอกและอะโวคาโด ไม่กินน้ำตาลและอาหารแปรรูป และ สาม ปีที่ผ่านมาเขากิน cacao ทุกวันค่ะ เมนูประจำก็คือ super veggie และ nutty pudding และอาหารของเขาหน้าตาก็จะประมาณนี้ละค่ะ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อกินอาหารเสริมให้เหมาะกับร่างกายของแต่ละคนค่ะ โดยพื้นฐานที่เขาแนะนำคือกรดไขมันโอเมก้า สาม วิตามินดี และโปรไบโอติก ออกกำลังกายเป็นประจำทั้ง cardio และ weight สร้างกล้ามเนื้อ ทำสมาธิและฝึกหายใจเพื่อจัดการกับความเครียดและนอนหลับให้เพียงพอค่ะ วิถีชีวิตแบบนี้เราก็พอปรับได้อยู่นะ ใครอยากย้อนวัยไปตามเขาต่อได้ในเว็บนี้เลยค่ะ